Minecraft แต่โลกนี้มีแต่ถังลาวา เอาละครับ เปิดมาแล้วก็เกิดได้อะไรกันเดี๋ยวโหเฮ้ยเดี๋ยวเกิดมาก็ลงลาวาเลยเหรอครับเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าเกิดมาเราตายเลยนะโอ้โหเกือบตายเลยทั้งที่พื้นที่ให้ยืนก็มีแต่ดันไปเกิดในรูลาวาซะได้โลกนี้มันช่างโหดร้ายเกินยังไงก็ตามในตอนนี้เราก็มาอยู่ในโลกที่มีแต่ถังลาวานะครับผมพร้อมกับเลือดที่เหลือแค่2หัวใจเท่านั้นนั่นหมายความว่าถ้าผมตกลงไปในลาวาสักก้าวเดียวแล้วก็ผมก็จะตายทันทีเพราะฉะนั้นผมจะต้องเดินแบบระมัดระวังมากๆเลยในวันนี้ซึ่งเป้าหมายในวันนี้ของผมนะครับคือการตามหาเหล็กให้ได้สักชิ้นหนึ่งเหมือนเดิมและผมคิดว่า challenge วันนี้น่าจะไม่ยากเพราะว่าแค่เดินเลาะขอบไปแบบนี้ก็รอดแล้วว่าแต่ทำไมพวกสัตว์มันถึงไม่ตกลาวากันล่ะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหยืนกันเซียนเชียวเดี๋ยวนะเจ้าหมูตัวนั้นมันตกลงไปแล้วไม่ใช่เหรอดูยังไงก็ต้องร่วงลงไปแล้วชัดๆเฮ้ยขี้โกงผมหวังว่า iron golem เนี่ยจะไม่ตกลงไปในลาวาและสามารถยืนได้เหมือนสัตว์พวกนี้นะครับถ้าไม่งั้นแล้วก็ผมจะต้องเดินทางไปที่หมู่บ้านอื่น โอ้สวัสดีโกเลมโอ้โหดูเหมือนว่า challenge วันนี้จะง่ายอีกแล้วครับผมเอาแหละนายรอฉันตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันขอ craft อาวุธก่อนนะ ชืบเท่านี้ก็ได้ขวานหินมาแล้วเอาละพวกได้เวลาสังหารโหดย่อ เฮ้ยแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้ไม่มีใครเห็นครับผมนี่แน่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 โทษฐานของการทำให้ฉันดูแย่จ่อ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  เรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหโชคดีนะครับเนี่ยที่เหล็กมันไม่ตกลงลาวาไปฮิชนะแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับโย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 